กัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค รายการสนทนาการบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรม วันนี้เราสนทนาธรรมออนไลน์กับพระคุณเจ้าพระพยอมครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับหลวงพ่อพอจะเห็นข่าวบางเรื่องที่วันนี้แอบส่งให้หลวงพ่อก่อนแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่อง หุ่นยนต์ออปติมัสก่อนจะไปคำถามนี้ถามคำถามแรกเลยครับหลวงพ่ออยากได้หุ่นยนต์สักตัวไปไว้ที่วัดไหมครับ
ถ้ามาเดี๋ยวคนเอาน้ำมันเครื่องมาแก้บนเอาอะไรต่ออะไรมาแก้บนไม่ได้แต่ไม่รู้จะหาที่ตั้งตรงไหนด้วย เพราะว่าวัดนี้ไม่ค่อยไปทางสายมู
<chuckles> แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกหลวงพ่อตามตรงนะเรื่องหุ่นยนต์ ออปติมัสที่ไปตั้งอยู่ตรงตลาดน้อยเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ ทำขึ้นมาแล้วสวยงามมากเหมาะกับการที่มีคนไปถ่ายรูปแล้วก็ไปท่องเที่ยวนะครับ
เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาได้ดีอะ
อืม
แต่คนไปนับถือผิดๆนี่ก็จะสร้างปัญหาที่หลัง
จริงๆจะไปโทษคนทำไม่ได้นะหลวงพ่อเพราะว่า เขาก็ทำออกมาสวยๆนะ
คนเชื่อ ต้องโทษคนเชื่อไปคนละทางกัน จุดหมายเป้าหมายกับความที่หลั่งไหลเข้าไป แบบงมงายมันตามหลังมาเองอย่าไปโทษคนทำไม่ได้
แต่ว่า มันก็มีผลดีหรือเปล่าครับเพราะว่าเวลาไปกราบไหว้อ้อนวอนบูชาแล้วมันได้ผลนะหลวงพ่อถึงต้องมีละครไปแก้บนเลยนะ
นี่เราก็ต้องดูพวกไอ้ไข่ อะไรต่ออะไรมันก็มาอย่างนั้นทั้งนั้นน่ะ มาแก้บนแก้บนกันจนกระทั่ง เนี่ยเอราวัณ พระพรหมเอราวัณ ก็ไปทำกันแบบนั้นน่ะ ตอนนี้ถ้าเราเป็นหลักพุทธแท้ๆถ้าเอาหลักพุทธแท้ๆเข้าไปจับ มันก็เริ่มสับสนที่ว่าเอ๊ะอย่างเป็นอย่างหลวงพ่อปัญญาว่าชาวพุทธหลายใจ เดี๋ยวไหว้นู่นเดี๋ยวไหว้นี่เดี๋ยวขอนู่นเดี๋ยวขอนี่ แบบชนิดที่ไม่เอาหลักอัตตาหิอัตโนนาโถกันเลย มันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าเราจะพลัดหลักแล้วก็คลำหาฤทธิ์ อย่างที่สมเด็จท่านว่า สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ว่า เอาพุทธพลัดหลักแล้วก็คลำหาฤทธิ์ แล้วฤทธิ์นั้นก็เพิ่งจะนิมิตกันมาตั้งกันขึ้นมาไม่กี่เดือนก็สร้างฤทธิ์ได้สำเร็จ
ครับเราชื่นชมเฮียเซ้งได้ไหมใช้ชื่อเฮียเซ้งที่แกเป็นคนประดิษฐ์อันนี้ขึ้นมาเนี่ยว่าไปตั้งเอาไว้เนี่ยชื่นชมได้ไหมว่าโอ้โหสวยงามนะ
ชื่นชมได้แต่ว่าตั้งไม่ค่อยถูกที่
เออนั่นสิฮะหลวงพ่อมีคนถามว่า ไปตั้งตัวนั้นได้ยังไงก่อนน่ะต้องตอบคำถามนี้ก่อนนะ
นั่นนี่
อืม
เอ๊ะใครเป็นหัวหน้าเขตแถวนั้นบ้าง เทศกิจไม่เห็นนะ
แต่ว่าทีนี้พอไปตั้งแล้วเนี่ยหลวงพ่อจากคลิปที่หลวงพ่อได้เห็นก่อนหน้านี้นะฮะเป็นคลิปที่เฮียเซ้งแกจะโวยวายหน่อยไปร้านกาแฟร้านหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการเรี่ยไรบริจาคที่จะมาสร้างอะไรเลยแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้อุตส่าห์สร้างชื่อเสียงให้ตลาดน้อยมีคนมาเที่ยวกันเต็มเลยหลวงพ่อมองเรื่องนี้ยังไงครับ
แหมไอ้เรื่องกันเนี้ยนะพอไปเนี่ยมันจะกระเดียดไปในทาง หากำไรเข้าตัว หาเงินเข้าตัว อะไรที่จะช่วยเป็นเงินเป็นทองได้ จากรูปปั้นอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ชาวบ้านที่ไม่ร่วมมือก็เพราะว่า เขาคงเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้นี่สร้างเพื่อเอาเงินเข้าตัวอะไรต่างๆถึงแม้ว่าจะอ้างไปสร้างอะไรต่ออะไรให้ในตลาดดีขึ้นนะแต่ว่า มันมีตัวอย่างมาแล้วไง ที่อื่นๆนะ ตัวอย่างที่อื่นมันมากดบีบคั้นหัวใจ เฮียที่สร้างเนี่ย
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็แกก็ออกไปทางแนวว่าเหมือนกับเรี่ยไรนิดหนึ่งนะว่ามาช่วยกันทำอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเวลาเรี่ยไรแล้วมันอารมณ์เสียอย่างงี้มันไม่ค่อยเหมือนเรี่ยไรเท่าไร <chuckles>
ใช่มันไม่สนองเจตนา
อืม
มันไม่สนองความต้องการก็เลยขัดใจ อาจจะมีหัวร้อนปนเข้ามาหน่อย
ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้คนมากราบไหว้บูชาอยู่แล้วอะแต่คนเนี่ย มาบนบานศาลกล่าวจนโอ้โฮต้องมีแบบเขาเรียกว่า มารำแก้บนอย่างเงี้ยก็แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์ได้
ไอ้ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตัวศักดิ์สิทธิ์เองอาจจะไม่จีรังยั่งยืนถาวรแต่คนเนี่ยไปกระตุ้นให้มันกระพือขึ้นมาที่จริงมันก็ไม่ได้ดังเกินหลวงพ่อโสธรหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่า ความ ไป ออกสื่อก็ได้นู้นได้อย่างนี้คนที่ไปบนมาแล้วได้อย่างนั้นได้อย่างนี้ อันเนี้ย มันทำให้น้ำลายหยดแก่คนสายมู
อ๋อแต่เฮียเซ้งแกก็พูดประโยคหนึ่งนะว่าอันเนี้ย ไอ้ที่ว่าเอามาสร้างเนี่ยเอามาจากรถยนต์ที่เคยเกิดคดีชนกันอะไรต่ออะไรจนมีคนตายมาแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อะไรด้วยถึงขนาดว่าถ้าแช่งเลยนะร้านกาแฟถ้าเกิด <chuckles> ไม่มาช่วยกันนี่ดีไม่ดีนี่โดนอภินิหารได้เลยนะครับ
ถ้ามีอภินิหารลงจริงๆแต่คนจะเชื่อนื้อหนักเข้าไปอีก
<laughs> ครับแต่ว่าเมื่อกี้มีที่ในคลิปนะมีพูดเรื่องเดี๋ยวโดนระบงระเบิดอะไรพวกนี้เอาเป็นว่าพูดส่งเดชไม่ได้นะเอาเป็นว่าแกคงอารมณ์เสียนะ แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าเคลียร์กันแล้วนะครับ
เอาละโยมคนแต่ละคนเนี่ยนะความคิดเห็นเขาเรียกนานาจิตตังอ่ะ คงไม่มีใครมองทางเดียวกันไปหมด ว่าดีที่สุดดีที่สุดถูกต้องที่สุดสวยงามที่สุด มันก็ต้องมีคนค้านคนแย้งบ้าง เพราะว่าการที่คนไม่แย้งไม่ค้านเลยเนี่ย อาตมาอยากจะเรียกว่า ปัญญา เป็นปัญญาฝ่อ มันต้องกระตุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ให้คนมีสมองออกมาแก้ไข โต้แย้งบ้างก็ว่าไปนั้นคนทำก็ไม่ต้องเสียใจส่วนคนที่ ติดลมบนแล้วจะไปบนอยู่เรื่อยๆ ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็แล้วกัน
<chuckles> หลวงพ่อใช้คำว่าติดลมบนเหรอครับ <chuckles> <chuckles> ครับเอาเป็นว่าสรุปว่ายังไงก็ตามแต่หลวงพ่อไม่เอาหุ่นยนต์เข้าไปในวัดนะครับ
ไม่เอา
ไม่เอานะครับครับวันนี้กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ
อ้าวเจริญพรจ้ะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ สาธุ